สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เลี้ยง gymno เหมือนกัน หรือเลี้ยง cactus เหมือนกันนะครับ เเวลาเราใช้ วัสดุโรยหน้า คนส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้ญี่ปุ่น ดินญี่ปุ่นนะครับ เพื่อที่จะให้ ประโยชน์ เพราะดินญี่ปุ่นเนี่ยมีประโยชน์กับกับพืชนะครับ มีสารอาหารเยอะแล้วก็ สวยงามเป็นที่นิยมนะครับ ส่วนใหญ่แพงนะครับดินญี่ปุ่นแล้วก็ดัน มีปัญหาให้เรามาแก้ไขได้อีกก็คือเนี่ยฮะ เป็นตะไคร่นะครับ ผมไม่รู้นะครับ เห็นเพื่อนผมบอกว่ามันมันน่าจะเป็นดินปลอม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า ดินญี่ปุ่นปลอม ผมอาจจะซื้อดินญี่ปุ่นปลอมมานะครับ แต่ส่วนใหญ่ดินของแท้ที่ซื้อมาจาก ที่แพคเกจจิ้งเป็นของญี่ปุ่นเองก็เป็นตะไคร่นะครับ ปัญหานี้วิธีแก้ ก็ไม่ยากครับ ก็เขี่ยทิ้งนะครับ แล้วก็โรยใหม่ เพราะกระถางนี้เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนดินไปประมาณไม่ถึงสามเดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันน่าจะเกิดจากความชื้นในในในดินนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดคราบตะไคร่เพราะว่า อพอโดนแสงแดดเข้าไปแล้วตะไคร่มันก็ขึ้นที่ดินนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยน หน้าดินดูนะครับ โดยหนึ่งใช้ S Pen นะครับ <laughs> เราจะใช้ S Pen ในการเปลี่ยนหน้าดินนะครับ นิดนึงนะครับ ก็ง่ายๆครับเพื่อนๆก็คือเขี่ยออก แล้วก็เขี่ยดินออก จากที่เขียวๆอยู่ที่เราเห็นเนี่ยเราก็เขี่ยออกซะมันให้มันหมด ต้นนี้จะเป็นเอ่อ Glory Morning นะครับ เลี้ยงเขามาตั้งแต่ยังเล็กๆเลย น่าจะต้นตอนนั้นประมาณสามเซนมั้งครับตอนตอนที่ เอามานะครับ ก็ ตอนที่เลือกมา ด่างเขาก็ครบสวยดีนะครับ แล้วก็พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็โอ้เขาให้หน่อเยอะนะครับ แล้วเขาก็ด่างเขาสวยด้วยเหมือนเดิม ด่างยังสวยเหมือนเดิม แล้วก็ผมว่าเขา สีเขาสวยนะครับ สีเขา จริงๆตอนแรกมันออกเหลืองเขียวนะครับ เหลืองเหลืองเหลืองส้มๆนิดๆแต่ตอนช่วงนี้แดดดีมากๆนะครับ เลยเป็นสีส้มขนาดนี้เลยนะครับ ผมว่าสีสวยมากเลย เพื่อนๆอาจจะมองว่า ไม้พวกนี้เป็นไม้ยอดนิยมนะครับ ราคาในตลาดอาจจะไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าความสวยงามของเขาเนี่ย มันไม่ได้วัดกันด้วยราคานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าต้นที่ราคา